เมื่อคุณไป present งานให้กับบริษัท และเจ้านายกำลังดูคุณอยู่ ทันใดนั้นคุณรู้สึกคันจมูก คุณจึงแอบแคะขี้มูกนิดนึง และเจ้านายก็ตกใจ เพราะเรากำลัง present ให้กับบริษัทใหญ่ เขาจึงเรียกคุณไปอบรม คุณรู้สึกขอบคุณเจ้านายที่แนะนำตักเตือนให้คุณมีบุคลิกภาพที่ดีขึ้น คุณจึงอยากขอบคุณเจ้านายเป็นภาษาอังกฤษ Magic Talk บทที่ 72 ตอบรับคำวิจารณ์อย่างสุภาพ ขอบคุณสำหรับความคิดเห็นนะคะ Thanks for sharing. Thanks for sharing หรือ Thank you for sharing. Thank you for sharing ตัวคำว่า for ออกเบาๆนะคะ Thank you for sharing ประโยคนี้ใช้ได้ทั้งคำชมและคำวิจารณ์ค่ะ ถ้าคำวิจารณ์นั้นมีประโยชน์ คุณสามารถพูดต่อได้ว่า เรื่องนี้ดิฉันจะทำให้ดีขึ้นค่ะ I'm getting better at this. I'm getting better at this. คำว่า better สามารถออกเป็น better หรือ better ได้เลยค่ะ I'm getting better at this. I'm getting better at this. และลงท้ายว่า ฉันสัญญาค่ะ I promise. I promise. ตรงคำว่า เพราะเน้นดังๆนะคะ ตรง miss ทำเบาๆค่ะ I promise. I promise. ทีนี้ก็ตอบรับคำวิจารณ์ได้เลยค่ะ
Thanks for sharing. I'm getting better at this. I promise.
คุณรู้สึกขอบคุณที่เจ้านายได้ตักเตือนทำให้คุณเป็น best version ของคุณได้ดีขึ้นอีกเรื่อยๆ อยากมีประโยคสวยๆ เอาไว้สื่อสารอีก 100 ไอเดีย เป็นเจ้าของ Magic Talk Audio ได้แล้ววันนี้ที่ Line @EnglishSmile.